จะทำการถอด IC ที่ทำหน้าที่เป็น IC Bluetooth นะครับ ถอดออกเพื่อที่จะเอา แหล่งรับสัญญาณบลูทูธจากที่อื่นเข้ามา ให้มันเล่น MP3 ได้ด้วย เนื่องจากว่า IC Bluetooth ในบอร์ดนี้เขาพังแล้วนะครับ เป็นบอร์ดนี้ ดำเนินการ ถอดออกมานะครับเพื่อนๆ บอร์ดตัวนี้มันเป็นเนี่ยครับ ZK TB21 นะครับ ตัวนี้เขาเล่นบลูทูธนะครับ ลูกค้าอยากจะให้ใส่บอร์ด MP3 นั่นแหละเข้าไปนะครับ พอดีมีการตรวจเช็คก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ช่างผู้ดำเนินการบอกว่า IC ตัวนี้มันพังนะฮะ ก็ มันเปิดแล้วมัน ตุบตุบตับตับ มันก็ตุลุงตุลุงอยู่นะเนี่ย นะครับเอาเป็นว่ามันพังแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้การดำเนินงานก็จะถอด IC ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะไปหาดูว่าขาไหนเนี่ยมันเป็นขาที่มาสั่ง IC ตัวนี้เปิดนะครับ อยากจะเห็นไหมภายล่างของ IC ตัวนี้มันคืออะไร ถอดซิงค์ระบายความร้อนนะครับออกนะครับ ก็เห็น IC ขยาย2ตัวนะครับ เบอร์ TPA 3116 ทั้ง2ตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อนๆ โดยมี IC ตัวนี้ ขับเสียงทุ้มนะครับ แล้วก็ IC ตัวนี้ ขับลำโพง1 2นะครับ ถ้าจะเรียกเป็นแบบสเตอริโอก็ซ้ายขวานะครับตัวนี้ขับนี่นะ แล้วก็ขับชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยโดย IC ตัวนี้นะครับ TPA 3116 นะครับนะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าขาไหนเขาเป็นขาเปิด ให้ IC ทำงานนะครับ มันจะเป็นต้องมีขา on นะครับขาเปิด ขา standby เขาหน่อยนะครับนะ ไฟเลี้ยงเขาจะเข้ามาตรงที่ IC เลยนะครับแล้วก็จะมีขาหนึ่งเป็นขาสวิตช์เปิดให้ IC ทำงานนะครับ ทีนี้เราก็ตามไปดูใน Data Sheet ของเขานะ TPA 3116 D2 นี่เพื่อนนะ นี่เลย ถ้าโหลด 4 โอห์มนี่โอ้โหเขาจะได้ 50 วัตต์คูณ 2 นะคูณ 2 ก็คือลำโพง 1 ลำโพง 2 นะ เขาทำเป็นระบบสเตอริโอได้นะ ที่แรงดันไฟ 21 โวลต์นั่นเพื่อน ถ้าทำเป็นแบบบิดก็จะได้100 วัตต์เลยเนี่ยที่โหลด 4 โอห์มโอ้โห สุดยอดมาก ขาเปิดมันอยู่ไหนครับทีนี้ ตามหาขาเปิดมันครับ เอา IC ออกนะครับก็โดยการเอาตะกั่วมาใส่ที่ขา IC ทีนี้เราก็จะให้ความร้อนนะครับให้ความร้อนที่ IC นะครับหลายๆขาพร้อมกันแบบนี้นะครับ โดยที่มีตะกั่วอยู่ที่ขา IC แล้วมันก็จะหลุดออกมานั่นเพื่อน IC ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง U4 นะครับ <laughs> U4 นะครับ เปิด IC ให้ทำงานนะครับ ต่อสายสีเหลืองนะครับนะออกจาก IC 5 โวลต์นะครับเอาไฟ 5 โวลต์มานะครับ ทีนี้ก็มาลงตรงนี้นะครับลงขาสวิตช์นะครับนะ ก็ดำเนินไปนะครับทีนี้เราจะได้ไฟ 5 โวลต์มาผ่านสวิตช์นะครับ ลองเครื่องนะครับว่าเราเปิดขยายได้แล้วหรือยัง เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นการเปิดภาคขยาย ไฟสีฟ้ามันจะติดเองเลยนะเพื่อนนะ ต่อ 5 โวลต์เข้าสวิตช์ละ ตรงนี้คือ Input นะเพื่อน ตรง C15 กับ C17 นี่นะครับนะครับเราก็เอาเสียงเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเอาเสียงเข้ามาเลย พวกนี้มันก็จะปรับได้หมดนั่นแหละนะครับคือเดี๋ยวนี้เราเปิดภาคขยายเข้าไว้แล้วนะครับ C15 กับ C17 นะครับฝั่งทางด้านมาจาก IC นู่นนะครับนะ ก็ดำเนินไปนะครับทีนี้ก็จบแล้วนะบอร์ดนี้นะครับทีนี้เราก็เอาสัญญาณเสียงจากเครื่องเล่น MP3 แล้วเข้ามาได้เลยนะครับ ปิดก็ปิดได้นะเนี่ย นี่ปิดแล้วนะครับ บอร์ดนี้ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับก็ผ่าน volume ด้วยนะครับทีนี้เราก็ปิด ก็ประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับตัดสายตัวนี้ให้สั้นลงนะครับเพื่อนๆก็ประกอบเข้าไป ต่อเป็นสายสัญญาณออกมา เข้าบอร์ด MP3 นะเพื่อนนะ น็อตตัวนี้ลงไปนะเพื่อนน็อตลงไปก็เอาตรงๆเนาะเอาตรงๆเป๋หน้าเป๋ซ้ายเป๋ขวาก็ไม่ค่อยดีเอาตรงๆนะครับก็ยึดน็อตตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ถ้าบีบแรงเกินไปก็กลัว IC แตกก็เอาพอตึงๆมือก็พอนะครับ นี่ก็คือ จุดที่เข้าไปนะครับ ทางด้านนี้มันจะ ถ้าเข้าด้านนี้ไม่ผ่านสวิตช์นะถ้าเข้าด้านนี้ปิดเปิดสวิตช์ได้นี่นะครับนะ ก็มีแค่นี้นะครับ ดำเนินไปนะครับทีนี้ก็ประกอบแล้ว ทีนี้ก็เอาสายมาต่อ เครื่องเล่นบลูทูธธรรมดาทั่วไปนะครับ แบบนี้นะ บลูทูธทั่วไปนี่แหละเดี๋ยวมาลองดูมันจะดังไหม นี่คือบอร์ดบลูทูธ MP3 นะครับ เราลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเพื่อนนะ ปิดเครื่องอยู่นะครับเปิดไฟเข้าเครื่องนะครับสวิตช์ on ด้านบนเนี่ยครับ เปิดนะครับ เปิดแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับนะ มีไฟเข้า เปิดตัวนี้หน่อย ไม่เห็นดังเลยอ๋อมันต้องเสียบแฟลชไดรฟ์
Line in mode.
นี่เนาะมันดังแล้วมันดังแล้ว เสียบแฟลชไดรฟ์ดูนะครับ
USB driver mode.
ดังได้นะครับเพื่อนดังได้
จังสีเหลียวละน้อน้อง
FM mode. Bluetooth mode.
โอ้นะครับอ่ะใช้งานได้นะครับดังดีแล้วนะครับ นี่ก็คือการถอด IC บลูทูธตัวเดิมออกนะครับ เนื่องจากว่า IC บลูทูธตัวเดิมมันเสียนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็เอาบอร์ดบลูทูธมาใส่ใหม่นะครับ ก็ทำอย่างนี้แหละนะ ถอดออก ต่อสายสีเหลืองนะครับสายไฟนะครับ5โวลต์ไปที่สวิตช์เพื่อให้ปิดเปิดได้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้บอร์ดนี้นะครับก็เอาไฟเข้ามาเลี้ยงบอร์ดนี้โดยการนะครับเอาที่ขั้วบวกของ C ตัวนี้ แล้วก็ ลบกับกาวนะฮะก็ลงเลยนะครับแบบนี้นะครับทั้งสายดำตรงนี้นะครับแล้วก็สาย audio กาวก็เอามาลงกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของที่มันเป็น AUX นะครับก็จะเป็น AUX รูนี้รูเล็กนี่ แต่ว่าตัวเดิมเขามีการติดตั้ง แจ็คตัวนี้มานะครับ ก็จะเอาลงตรงนี้นะเพื่อนนะลงตรงนี้ เขาจะมี Input นะครับอยู่ตรงนี้อยู่นะเพื่อนนะ ก็จะลงตรงนี้ด้วยนะครับ ผู้ใช้ก็จะได้ใช้ในส่วนของรูนี้ด้วยนะครับแล้วก็รู ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเก็บสายดีๆนะครับเก็บสายดีๆพอเก็บสายดีๆแล้วก็ติดกาวนะครับติดกาวเข้าไปที่สายนะเพื่อน ไม่งั้นสายมันขยับแล้วก็หลุดได้นะเพื่อนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะถอดได้นะครับถอดได้ ตัวนี้เขาไม่ได้ให้ปลั๊กมานะถ้าให้ปลั๊กมาเลยเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งในถุงนี่มันไม่มีปลั๊กมานะเพื่อน <laughs> อ้าวก็ดำเนินการไปไอ้ตัวนี้ก็อย่าให้หล่นหายด้วยนี่ไอ้ปิดหัวน็อตดำๆนี่นะ ถ้าให้ปลั๊กมาเนี่ยโอ้โหถ้าตัวนี้เสียหายเนี่ยก็ง่ายเลยนะฮะเราก็ถอดออกแล้วก็ เอาตัวใหม่มาเสียบทดแทนได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเอามาแปะไว้นี่นะเพื่อน แปะไว้นี่แหละ เอากาวติดไว้แปะแปะลงไปนะครับนะ เอาแบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ดังดีแล้วนะครับนะ ดำเนินการเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสายก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไรนะครับ เป็นแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ การใช้งาน ทีนี้ก็ลองเครื่องนะครับเพื่อนๆประกอบเข้านะครับปิดฝาหลังแล้วนะครับอย่างนี้แหละนะ ตัวนี้ก็เอาติดไว้อย่างนี้แหละนะครับ แน่นดี น็อต2ตัวนะตัวนี้มันตู้ไม้นะครับหมุนน็อตแน่นดี ผมเจาะด้วยสว่านนั่นเพื่อนสว่านกระแทก นะครับ เปิดเครื่อง นะครับไฟเข้ามีแสงกดดูแบตเตอรี่ได้นะครับทีนี้ก็ไฟเข้าแล้วก็เปิด แล้วขยายนะครับตัวนี้เปิดขยาย ถ้าไม่เปิดขยายไฟก็ยังเข้าอยู่นะพูดถึงครับนี่อย่างเช่นแบบนี้นะ ไม่เปิดขยายไง ก็ทำงานของเขาไปก็เล่นของเขาไปนะครับ <laughs> แต่ว่าขยายไม่ได้เปิดขยายครับ ทีนี้ก็ปรับเสียงได้ตามใจชอบชอบใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับหากเราปิดตัวนี้ไว้มันก็จะดังเฉพาะ
น้อง
ลำโพงก็จะเป็น ลำโพงทุ้มเขาได้เนี่ย
บุตรเซินจังสีเหลียวละน้อน้องขั้นบ้าป่าดอกของจง
นะครับกลางทุ้ม เสียงทุ้มอันนี้ซับนะ
ของน้องผู้นั้นวง
ตัวนี้เสียงแหลมนะ ถ้าปิดตัวนี้ไว้นี่ก็ไม่มีเสียงซับออกก็จะปรับทุ้มได้ไหม
ใส่ใจจังสีเหลียวละน้อน้องบัดทาพาดอกของโปง ฟ้าหงโปงอย่าหลงอายบัดหาเมื่อ
ก็ดังดีนะครับเพื่อนๆตัวนี้บอร์ดตัวนี้ก็เป็นบอร์ดเล่น MP3 DIY ทั่วไปนะครับ ตัวนี้หากติดตั้งแล้วมีเสียง รบกวน ก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้ติดตั้งแล้วไม่มีเสียงรบกวนนั่นเลยนะครับบางทีก็มีเสียง รบกวนแบบประเภทที่แบบดังแอดจี๊ดอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับดีมากเลยนะเงียบกริบ
ลำนั้นเด้นางสินุ่งหยังละน้อน้อง
บอร์ดตัวนี้ก็รองรับทั้ง แฟลชไดรฟ์ USB นี้แล้วก็ TF ด้วยนะครับ แล้วก็รับ FM ได้ด้วย รวมไปถึง บลูทูธนะครับ ได้หมดเลยนะครับนี่ผมก็ลองเชื่อมต่อแล้วก็ดังดีนะเพื่อนนะ ซึ่งตัวเดิมเขา บอร์ดตัวนี้นะ เล่นแฟลชไดรฟ์นี่ไม่ได้นะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เล่นได้ แต่ว่ามันก็ไม่มีจอนะครับ มันไม่มีจอ มันไม่รู้ว่ามันถึงเพลงไหนอย่างไรนะ แล้วก็ในตัวนี้ก็ยังมีรีโมทมาด้วยนะเพื่อน ทาง ที่ซื้อมาเนี่ยก็จะต้องมีรีโมทมาด้วยนะ รีโมทก็ปรับเสียงได้อีกนะเพื่อน เรียกว่าปรับเสียงแบบที่ให้มันเป็นเสียงร็อกเสียงแจ๊สอะไรพวกนั้นนะครับ
รวมยังสีมีนั่นของมัน
ก็ได้ด้วยนะเพื่อน
มาประจำนั่นนำฟ้าสั่งมาย่างดอกเทนองสั่งมาย่างดอกเทนองเงินในหักบ่มี ใส่ใจขั้นบาเพียนหมุนลำเกิดเป็นปีอืดแต่เขา
นะ
ไว้นาอายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อเด้อโลให้หำหน
แต่ส่วนใหญ่แล้วรีโมทมันจะหายนั่นเพื่อน ลูกค้าก็รับไปก็ไม่ได้ใช้สักทีก็ส่วนใหญ่จะหายนะครับรีโมทไม่ได้ใช้ <laughs> ก็อย่างนั้นนะครับใช้เรื่องทางเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันสามารถที่จะดัดแปลงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ เพื่อนอยากจะดัดแปลงแบบนี้เข้าไป หากนะครับ หาก IC มันไม่เสียนะ เพื่อนก็เข้าออกจากบอร์ดนี้ก็เข้าไป AUX นี้ได้เลยนะเพื่อนนะ แต่นี่ในกรณีตัวนี้นะครับ มัน IC Bluetooth มันเสียนะครับ ก็เลยได้แกะ IC Bluetooth ออกแล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนของการดัดแปลงเล็กๆน้อยๆไปนะครับเพื่อน
ส่งขี่รถปลาไหลตกลงใจดอกบ่ได้
เรียบร้อยนะครับ ใช้เป็นเรื่องทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พี่น้องคือสิหนีนั่นไปนะขาเปเปอย่างขวมทงไพ่เอาทงแล้วก็ย้ายไพ่เอาทงแล้วก็ย้ายมักลำไม้สิห่างนาง